Hello สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม follow ไอ จี ค่ะ การเพิ่ม follow ไอ จี นะคะ ขั้นตอนการทำทำง่ายมากๆเลยเพื่อนๆ ใช้แค่เพียงลิงก์ ไอ จี นะคะ กับอีกแบบนึงนะคะ ใช้ username ไอ จี ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้น account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าแอดมินเนี่ยไม่ได้ขอรหัสผ่านนะคะ ดังนั้นจะไม่มีใครนะคะ ที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆได้นั่นเองค่ะ ส่วนขั้นตอนการเพิ่ม follow เป็นยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ จากในคลิปนี้
เริ่มจากนะคะ แอดเพื่อนกันก่อนไปที่โปรแกรม ไลน์ เนาะแล้วก็พิมพ์ ไอ ดี at sign ปั๊ม follow ค่ะ พิมพ์ตามที่อุ้มขึ้นให้ดูด้านซ้ายมือเลยนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการคุยกับแอดมินนะคะ ก็ทักไปเลยค่ะว่าเราต้องการปั๊ม follow ไอ จี นะคะ แบบบัญชีคนต่างชาติ และนี่ก็คือราคาโปร follow ไอ จี นะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย ฟอลนะคะ ไปจนถึง หนึ่งหมื่น ฟอลกันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะลองที่ หนึ่งพัน ฟอลกันก่อนค่ะ
พอเลือกราคาเสร็จนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนโอนเงินนะคะ แอดมินจะให้รูปภาพนี้กับเรามานะคะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ค่ะ เอาไว้สำหรับสแกนจ่ายเงินนั่นเอง ง่ายมากๆเลยค่ะ โดยที่นะคะ สแกนจ่ายผ่านแอปธนาคารใดๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆเลือกได้เลย เมื่อเราโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการหา username ของ ไอ จี นะคะ เพื่อจะส่งให้แอดมินทำการเพิ่ม follow นั่นเอง ขั้นตอนยังไงไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เปิดโปรแกรม Instagram ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ไปที่ Edit Profile นะคะ ไปตรง Setting เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จะเห็นคำว่า username เนาะ เดี๋ยวอุ้มวงให้ดูกลมๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆ copy ค่ะ จากนั้นนะคะ นำชื่อตรงนี้ไปส่งให้แอดมิน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการส่งชื่อ username ให้กับแอดมินค่ะ ก่อนเริ่มปั๊ม follow นะคะ แอดมินน่ะก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อนเนาะ ของอุ้มนะคะ ยอดเก่าอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนติดตามนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะ
ยอดเดิมของอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ฟอลค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปรอยอดขึ้นกันเลยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้ยอดก็ขยับขึ้นเป็นที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา refresh หน้าจอต่อเรื่อยๆเลยนะ
เราก็สามารถดูได้ด้วยนะ ว่าใครบ้างที่มากดติดตามเราค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบัญชีคนต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นคนต่างชาติมากดติดตามเรานะคะเพื่อนๆ ถ้าคนไทยก็จะเป็นคนไทยค่ะ ยอดขยับแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นงานแบบเนียนๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดขยับไปที่ ห้าพัน กว่าแล้วนะคะ ยอดขึ้นไวมากๆเลย แล้วก็เห็นแล้วนะคะว่ายอดฟอลเนี่ยทยอยขึ้นจริง สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม follow ไอ จี นะคะ ก็จะเห็นแล้วเนาะว่าสามารถทำได้จริงนะคะ ยอด follow เนี่ยขึ้นจริงค่ะ แล้วก็รอยอดไม่นานด้วย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาชื่อว่าร้าน Follow ไทยนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะทุกคน หากใครสนใจรีบทักไปหาแอดมินได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at sign ปั๊ม follow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ รีบแอดกันไปเยอะๆนะ ก็ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยนะคะ ในการทำฟอลให้กับเรา ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่ายอดฟอลให้เราได้เนี่ยมีคุณภาพมากจริงๆค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ